เนี่ยกลัวไหมเนี่ย โอ้ยหนูกลัวนะ ดูน้ำดีๆ เสียงมันดังมากเลย เสียงมันดังมากเลยเนาะโอ้ยมันดังกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวหรอกเนาะไม่กลัวหรอกนะคะเนาะ
โอ
โอ้้สู้สู้เลยเห็นไหม สู้สู้
ร้องไห้
เอาเลยดาเดินได้เลยลูกเดินเลยถอดรองเท้าเดินเลยลูก
รองเท้าเลย
ถอดเท้าเดินเลยค่ะ ถอดเท้าเลยค่ะ ไม่กลัวหรอกลูก
ลงอันนี้นะว่ะ
มีฟองเดินเลยลูกถอดเท้าเดินเลย
ลงอันนี้นะ โอ้เอา
ไม่กลัวไม่ต้องกลัวหรอกลูก
นี่ดูแม่ดิลูกนี่
ดาดูแม่ดูแม่
นี่ดูแม่จ๋านี่ดู
นี่ดูแม่เดินเห็นเปล่า
เลยโอ้ยมันต้องนิ่งจังเลย ต้องวันเดียวนะแม่ฟังเถอะ
โอ้ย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 ขึ้นมาเร็วถอยเร็ว ดาลงเดินเลยลูกดาลงเลย ลงเลยลูก ไม่กลัว
นี่ดูเสียงทรายนี่
นี่ลงมาลงกับแม่ลูกลงมาเล่นกับแม่ดิ
มาตักทรายเล่น เสียงดัง
แม่ไม่พูดว่ากลัวไง
เสียงดังมันกลัวไม่เอาไม่เอาค่ะ
แม่ไป
แม่ไปบอกมันว่ากลัวไหมอะไรมันก็เลยนั่นแหละเด็ก
ไม่เอา ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
ทรายเล่นกับแม่ดีกว่าเนาะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่มีอะไรกลัวลูก
มันเป็นน้ำไง
โน่นเห็นไหมน่ะเขาเล่นอยู่นะเห็นไหมน่ะน้องยังเล่นเลย
แอร์เล่นแล้ว
เห็นไหมน้องแอร์เล่นอยู่คนเดียวเนี่ย
ตัดน้ำดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา
เล่นเลยลูก
เอาทำเจดีหน่อย
โอ้ใช่ค่ะเป็นตีนระดาเลย
นี่แหละเนี่ย
เอ๊ะนั่นแหละแล้วนี่นี่
เห็นป่ะเนี่ยเดินมานี่
นี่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 เป็นตีนนี่
ระดาเดินก่อยแกพาเดินมั้งมันจะได้ไม่กลัว
เป็นตีนแม่
ไม่มีอะไรน่ากลัวระดาเดินตามแม่ไปเลยตามแม่ไปเลยลูก ตามแม่ไปเลยค่ะ ระดาไปดูรอยตีนแม่เร็ว
นี่ดูดิเป็นตีนแม่เลย
ตามแม่ไปเร็ว ไม่ต้องกลัวลูกไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ตีนลงเลยตีนลง ตีนลงลงตีนลงดิลูก ตีนลงดิ
ตอนเดี๋ยวมันไหล
มาแล้วมาแล้ว
เอาตีนลงเลยลูก
หันไปหาพ่อก่อน
ตีนลงเอาหันมาหันมางี้
ไม่ต้องกลัว
เอ้ย
มันกลัวนะ
เนี่ยแม่เหยียบ
มันกลัวนะ
กลัวเลย โอ้โห
เสียงมันดังเลยเนาะมันเลยกลัว
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยลูก กลัวทำไมอ่ะ
เนี่ยอุ้ยยังเล่นเลย
น่าดูอุ้ยเลยนะ
ถ่ายตรงนู้นนะสวยค่ะ
ถ่ายตรงอุ้ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เซ็ง